มาจ้ะทุกคน มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นมะนาว มะนาวเพิ่นพี่น้องละ มะนาวเพิ่นกะดก มะนาวตาพงยายทองนี่แหละพี่น้องจ้ะ สวนเพิ่นฝั่งนี้นะ มะนาวเพิ่นหลายต้นเด้อพี่น้อง อู้ มะนาวมาดกแท้พี่น้อง ปื๊ด มะนาวหยังจังซี่ อู้ มะนาวเพิ่นยังดก แต่ว่าเป็นใบหงิก เอ้า บักนาวหยังคือเป็นพวงจังซี่ แสดงว่าเขาเป็นเพลี้ยพี่น้องละ เป็นเพลี้ย บักนาวพันธุ์ไร้เม็ดบ่นอ คือดอกดกเป็นจุ่มจังซี่พี่น้องละ เบิ่งบักนาวบ้านเพิ่น นาวเฮือนเพิ่น สงสัยบักนาวไร้เม็ดบ่ นี่ก็กอไผ่ กอไผ่กิมซุง นี่สวนเพิ่นทางหนึ่งพี่น้องละ สวนอีกฝั่งหนึ่งของเพิ่นเด้นี่ พามาดูสวนอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็สระเพิ่นเด้อพี่น้องจ๋า สระเพิ่น อันนี้ดอกกะหล่ำ เพิ่นปลูกหลายอย่างจ้ะ นี่ก็เป็นพริก นี่พริกจินดา นี่ก็เป็นข้างถั่ว ข้างแตงเพิ่นล้างแล้วพี่น้องละ เพิ่นปลูกเบิดเด้ เพิ่นล้างแล้ว เพิ่นเก็บหมดแล้ว อันนี้ข้างถั่ว ถั่วแบบปลอดสารนั่นนี่พี่น้อง เขาก็เลยเป็นใบหงิกใบงอ นี่พริก พามาชมสวนพริกเพิ่นพี่น้องละ แม่นมั้ย เริ่มจะได้เก็บหน่วยแล้วพี่น้องจ๋า วิถีอีสานบ้านยายปริกพามาเบิ่งสวนพริกของยายทอง ยายทองตาพง พ่อลุงข่อยนี่ล่ะ อันนี้พริกตุ้มนะจ๊ะ อันนี้แบบพริกตุ้ม พริกอยู่นี่จะ 2 เดือนแล้วจ้ะ จะเข้า 2 เดือนแล้วนะ พริกเพิ่นปลูกพออยู่พอกินนี่แหละพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นหอม หอมแดงเพิ่นปลูกไว้ถ้ากินนะจ๊ะ ปลูกเอาพันธุ์ ปลูกทำพันธุ์ ข้างๆก็จะเป็นคนทำนา ทำนาปังจ้ะ เนี่ย พริกเพิ่นงามงามพี่น้อง แถวบ้านยายปริกเขาจะปลูกพริก หน้านี่จะปลูกพริกกันจ้ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งยายปริกก็สิได้ไปเก็บ มาหาเก็บพริกแล้วจ้ะ รับจ้าง <laughs> รับจ้างเก็บพริก แต่ปีนี้พริกค่อนข้างจะราคาถูก บ่รู้ว่าเพิ่นสิจ้างจักบาทเนาะปีนี้ ถ้าราคาแพงเพิ่นก็จ้างแพงอยู่ โอ้ พริกน้อยเพิ่นคืองามแท้พี่น้องเอ้ย สวนพริกเพิ่น โอ้ บ่น้อยเด้อเนี่ย ถ้าเผลอข้อยก็สิได้มาเก็บแถวนี้ล่ะ คันเกิดว่าพอเก็บเนาะ เก็บพอได้ค่านมค่าขนมพี่น้อง ข้างบนนู่นมีแต่สวนพริกเลยจ้ะ มีแต่สวนพริก ทางนี้ฝั่งนี้มีแต่สวนพริก แล้วก็จะมาฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้คลองนี่จะเป็นถั่ว อันนี้จะเป็นแตง แตงล้างแล้ว มันเก็บจนว่าล้างแล้วพี่น้อง แตงนี่เก็บประมาณเต็มที่ก็คือเดือนกว่า เดือนครึ่งนี่แหละพี่น้อง เก็บแตงถ้าเขาเป็นลูกแล้วนะ นี่แหละ จะเก็บแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ล้างแล้ว นี่ก็จะเป็นสระ นี่บรรยากาศนาเพิ่น นี่ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานั่นแหละ แล้วเดินไปฝั่งโน้น ไปเบิ่งเขาเจ้าหว่านข้าวพี่น้อง เขาเจ้ากำลังหว่านข้าวพอดีเลย นาข้างๆ ไหม นาข้างๆ เพิ่นกำลังหว่านข้าวจ้ะ เอาบรรยากาศหว่านข้าวมาให้ชมด้วยพอดีเลย มันปลูกพริกหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ พริกพันธุ์ศรแดง แล้วก็พริกน้อย พริกตุ้มเพิ่นเอิ้น บ้านข้อยเอิ้นพริกตุ้ม แต่พริกตุ้มมาเก็บได้ดีพี่น้องจ้ะ เขามีน้ำหนัก แต่ว่าศรแดงถ้าลูกใหญ่ หน่วยใหญ่ๆ นะก็ได้น้ำหนักดีจ้ะ เก็บเพลินดีคือกัน โอ้ ทางนี้ก็งามพี่น้อง พริกประมาณ 2 เดือน เดี๋ยวเริ่มมีลูกแล้ว โอ้ ที่เพิ่นกว้างเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ทางนี้แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดนาเด้อจ้ะ เพิ่นกำลังมาเฮ็ด กำลังมาปลูกผักปีนี้แหละ แต่ก่อนเขาทำเป็นนา โอ้ พาไปเบิ่งนกพี่น้องละ โอ้ นกยังมาหลายแท้ ไปเบิ่งเพิ่นหว่านข้าวนกก็จอบกิน จอบกินไอ้แมง จอบกินแมลง เวลาเขาเจ้าหว่านข้าวนี่ นกเขาก็จะจอบกินแมลง <laughs> เอ้ย อู้ นกแม่ พริกเนี่ยพี่น้องจ๋า อุปสรรคของการคนทำสวนครัว เนี่ย โดนลมพี่น้อง ฝั่งทางนี้ลมเข้ามาเต็มๆ เลย นี่ ฝั่งทางนี้ลมเข้ามา เห็นบ่พี่น้องละ พริกจะบ่งามเหมือนทางพุ้นเลย ทางนี้พริกบ่งามบ่พี่น้องละ นะ ดูลม ดูลม ดูใบหงิกเลยทันทีพี่น้องจ๋า นี่แหละอุปสรรคของการทำสวน ส่วนมากพวกที่ทำมืออาชีพเพิ่นสิล้อมสแลนเนาะ สิล้อมลม ดู เบิ่งพี่น้องละ เบิ่งเอาบรรยากาศนกไม่เบิ่ง ดูนกนั่นน่ะ ดูนกนะพี่น้อง ดูนก นก ป๊าด นกเด้อจ้า นก นก ป๊าด พวน โอ้ย นกถ่ากิน ถ่ากินแมงพี่น้องจ้า ปาด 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 แต่ทางนี้เพิ่นก็หว่านข้าว โอ้ โอ้ ย่าง เอ้ย นี่เร็วเกิน เร็วเกิน เดี๋ยวเพื่อนๆ จะลายตา พี่น้องสิลายตา เพิ่นหว่านข้าวพี่น้อง บรรยากาศหว่านข้าว บรรยากาศชาวไร่ชาวนาหว่านข้าวพี่น้อง นี่แหละ ใช้เครื่องหว่านข้าวอย่างนี้แหละทุกคน บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่จ้า ทุกมื้อนี้ใช้แต่เครื่องหว่านนะจ๊ะเนาะ เอาภาพบรรยากาศแบบชาวไร่ชาวนามาให้ชมจ้า ชมสวน ยายปริกพาชมสวนนะคะวันนี้ คลิปนี้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ โอ้ บรรยากาศ คุณนกพี่น้องละ คุณนก <laughs> โอ้ย นก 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 จับเลี้ยงใส่ลายอยู่ โอ้ย คัน